เอาแล้วเอาแล้วมีโอกาสสูงมากครับที่เราจะได้เห็นนักเตะอย่างเมสันเมาท์สวมเสื้อปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ เมื่อวานนี้นะครับเรื่องราวของการซื้อขายนักเตะนะครับข่าวไหนก็คงไม่ใหญ่และก็มีความน่าสนใจเท่ากับดีลของเมสันเมาท์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกแล้วล่ะครับ โดยสื่อแรกนะครับอย่าง Daily Mail ครับก็มีการรายงานข่าวว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเตรียมยื่นเงิน ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ไปให้กับเชลซีเพื่อขอซื้อตัวเมสันเมาท์นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเชลซียังคงตั้งค่าตัวของเมสันเมาท์ไว้ที่ แปดสิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งในรายงานข่าวก็บอกว่าแมนยูของเอริกเทนฮากก็พร้อมที่จะอัพค่าตัวเหมือนกันเพราะว่าทางเอริกเทนฮากอยากได้ตัวเมสันเมาท์เป็นอย่างมาก ซึ่งในเวลานี้นะครับเมสันเมาท์มีสัญญาเหลือกับเชลซีเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นนะครับ และในเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับเชลซียังไม่มีความคืบหน้าเลยแม้แต่นิดเดียวซึ่งนอกจาก Daily Mail แล้วนะครับที่ออกมาตีข่าวเรื่องนี้นักข่าวนะครับอย่างเดวิดออนสตีนนะครับก็มีการรายงานข่าวเรื่องนี้เหมือนกันครับโดยออนสตีนนะครับก็ยืนยันอีกเสียงครับว่าเมสันเมาท์มีโอกาสย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแหละครับซึ่งการเจรจาค่าตัวระหว่างสองสโมสรนะครับกำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ซึ่งนอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับที่อยากได้ตัวเมสันเมาท์ไปร่วมทีมนะครับยังมีอีกสองสโมสรนะครับนั่นก็คืออาร์เซนอลแล้วก็หงแดงลิเวอร์พูลที่อยากจะได้ตัวเมสันเมาท์ไปร่วมทีมเหมือนกันละครับ ก็ต้องมารอดูกันละครับว่าดีลของเมสันเมาท์สรุปสุดท้ายแล้วจะจบลงแบบไหนนะครับแต่ผมมองว่ามีโอกาสสูงมากครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะแมนยูเองนะครับแดนกลางฤดูกาลหน้าก็คงจะต้องหาใครสักคนหนึ่งครับมาแทนที่ของคริสเตียนอีริกเซนนะครับรวมไปถึงในเรื่องราวของค่าตัวอะไรต่างๆนะครับดูแล้วถ้าเกิดราคาประมาณไม่ถึงหกสิบล้านปอนด์ผมว่าทางแมนยูมีโอกาสที่จ่ายให้กับนักเตะอย่างเมสันเมาท์แหละครับ และยิ่งข่าวนี้นะครับเป็นเดวิดออนสตีนเป็นคนรายงานข่าวเองด้วยนะครับก็ถือว่ามีความชัวร์ค่อนข้างมากๆเลยทีเดียวนะครับ และเพื่อนๆนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับดีลของเมสันเมาท์กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแฟนแมนยูอยากได้ตัวเมสันเมาท์มาร่วมทีมไหมคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมดูคลิปนี้นะครับตั้งเป็นรายการโปรดไว้ด้วยนะครับแล้วก็ดูคลิปจบอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ